ไปน้องชมพู่ไปนับเบิ่งเขาว่าสิได้จากเป๋า ไปน้องลีน่า ไปนับเบิ่งดูได้จากเป๋า นับเป็นบ่เลข
นับเป็นทันแน่เนาะ
<laughs>
สองสองสี่สองหก เห็นบ่ นับใหม่ก็ได้ทุกคนเผื่อความมัน
นับนับข้างแน่ได้
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่สิบหกแปดเก้าสองสองสี่ อ้าว
เจ้าสี่วะ สามสามมาแล้ว สาวสามสอบทุกคน
ยังสุ่มเนาะ
เข้าโลเท่าไดน้องลีน่า ฮะ ฮะ
เขาโลหก
เข้าโลหกพันทุกคนขายจาก สามสอบไปลินบุญจงเรือ
ว่าโลหกพันเลย
โห หกพันหรือเจ็ดพัน
โห
บ่แม่นแปดพันบ่จัก รูปเลย
แม่ซื้อมาตอนแรกคุณทุกคนเอ้ยได้แปดพันนะแม่ซื้อตอนเขาใหม่ให้สองไห้ผู้ได้แปดพัน เมื่อวานนี้แม่ไปซื้อฮุก น้องนี่น่ะแบกเปาเขาได้บอกอู้
ให้น้องลีน่าแบกเลยเหรอแม่แบบนี้
ยอมแล้วเด้อ เจ็ดเอวฮะ เอานะแบบนี้ได้
ขาปั่นเพิ่นจะเอาจากเป๋าเด้เนาะทุกคน
แม่นบ่ก็ไม่เคยเห็น
อ้าวท่อโอ้ สาวชมพู่เพิ่นมัดเข่าทุกคนเลย
มาทางขวาบอลมาทางเงา ดูปันนี้ยังบ่มีคนหมักทุกคนยังบ่มีแฟนนะดูปันนี้ยังโสด
<laughs> ยังบ่มีแฟนยังโสดอยู่บ่
แม่น
คันจีบผู้บ่าวอันคันผู้บ่าวมาจีบเด้สิมักรุ่นใดซะ
โอ้ยรุ่น
รุ่นใดได้หมด
รุ่นเด็กเลยเนาะ
กินเด็กหลายมันบ่ดี
เด็กเป็นอมตะ
ลงมาแบ๊กเอาไปฝากมือ
น้องชมพู่ก็ยังโสดอยู่น้องลีน่าก็ยังโสดโอ้มัดเข่ามัดเป็นเด้อทุกคนโห
เห็ดยังกะเป็นยังบ่มีคนหมักทุกคนเลย
โห แล้วแหละซองเป่าโหไวเด้อเพิ่นเฮ็ด
บอก เกี่ยวยังหลายปะเขาสิจ๊ะ
หมดเลยเด้
คนเลย
ข้าวสุกหมดแล้ว
อื่นเขา
อืม เกี่ยวมื้ออื่น
เขาว่า ลูกไปเจอ
เกี่ยวมื้ออื่น เออ เบี้ยจ้างคนบ่
เขา
เดี๋ยวยอมบอกเขา
เขายังยังมีอยู่อันไหน
รถไทยแลนไป แลนไปหมด
จ้างกับไม่ใช่หรอก
ไปพูดรถ
บ้านโพนหัว
มัดเข่าทุกคนสาวๆมัดเข่า
เขาก็ย่อชนรถรถแบ่งพวกตัวมัดแล้วนะ ย่อจนเขาเฮาปะ
ตัวนี้มันเต็มหัวจะมาสลอ
มัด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  ยับมานัด ป้าตัวเฮ็ดเวียกก็เก่งเนาะทุกคน คันมักก็ไฟฟ้าจีบไปเด้อทุกคนเด้อ คนอื่นมาเอานี่กินแห้วแล้วเลยนี่ฮะ <laughs> โอ้น้องลีน่ากับเก่งหนึ่งโอ้ เฮ็ดเป็นหมดได้อเพิ่น อ้าตัวไวดีน้องสุภูเพิ่นเฮ็ด มัดไวดีทุกคน แป๊บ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 เดียว โอ้ น้องลีน่าก็มัดดีๆเด้อ <laughs> อืมแล้วแหละ โอ้ย่อเป่าเขายังได้ทุกคนโอ้น้องลีน่าแห้งกระเตก เอาพัวกับกลุ่มพัวแล้วทุกคนเลย เสือพางพอบ่ โอ้ป้าต่อเป็นตาญาติลิ้นทุกคน โอ้คุณนะ
แฟนถามส่ง
สาวสองคนนี่เป็นตาญาติอะดิ โอ้
มันมันเต็มหัวนะ
โอ้
มันเต็มพูด มันมันเยอะสลัว
เต็มเต็มโพดกะเอาอ้อ
เอาถ้วยตั้งอ้อนะที่เอาถ้วยมาตั้งอ้อ
มีโทยนะกรอบเสือดีน กรอบเสืออีเหก็อยากเห โอ้โหทุกคนเลย
แกออกก็ได้ มันมัดไม่ได้
ลายโพด
มีหลุมบ่
พี่พี่เทมพี่ มีหลุมบ่ เสื้อผ้าเมื่อละเฮ้อนะ มีพ่อสำ
มีได้ ไม่ได้แน่ สอบน้อยเลยสอบมันลาย
เขาลายโพดเนาะจ้าถูให้มันลาย
น้องชมพู่มีเทคนิค <laughs> มีเทคนิคมัดเขานะ
เอ้ยพอยิบเอาแล้วเสือเต็มมาได้ ทำมียิบแล้วไม่ได้เพราะว่ามัน แหละพูด
ถ้าวิสรุไปจังเนี่ยวิสรุเลยอันดึงแห้งๆได้ เอออันดึงไปนั่นแหละละกันเออนี่นะจะเอาไปเลยหอลอด เบิ่งสิ เอฟ ซีเอฟ
หอยหลอด
ซี เบิ่งเลย
สุพนตั้งสื่อให้กันทุกคนหอยหลอด <laughs> คนหนึ่งหอยหลอดไพ่ไพ่สื่อหอยหลอด
ดาวชมพู่
น้องชมพู่สื่อหอยหลอด
เจ้าก็ตั้งชื่อคนม่วนพ่อ เจ้าก็เอิ้นคอยหอยหลอด ป้า เออจะหมัดเป็นเว้ยเก่งเก่ง
กระเป๋านะ
อันนี้มันมีเต็มภาคสื่อบ่คือ คือว่ามันขาดแล้วพอสำนี้เนาะ
มีเต็มกระยามัน มัดโลด
มันยากบอก
โอ้ยหอยหลอดก็ได้ มันหลอกไม่ได้หรอ ได้ใช่ไหม
ลากมันแห้ง
หลอดลีถาทุกคนเลย
มันแบเป่าเข้าลูก
โอ้ยมีมีไปถ่ายตอนค่อยแม่ข่าวข้าวชีสอบเมื่อคืนในห้อง ฉี่เข้าตะ
โอ้
เจ้ย อย่า พากันยับยกแป๊ะเลย คนค่อยเสียดายเกิดกันไม่ซื้อ
แม่ จับเป็ด
เป็นผู้ชายนะคุ้ม
โอ้ยมันกระทุบยิงโลกมันจับไม่ได้อือ
มันก็ทุบยิงเหรอ
ยิงมันเหย้าแล้วก็จับลูก
อืม ป้าตัว มัน มันเนาะสองคนนี่เนาะ
โลเทเลอร์ว่ะ เจ๊
ใครให้สองคนนี่เดี๋ยวทุกคนเอ้ยปั่นเข้ามากัน เอฟ ซี เอ้ย
ปั้นกันกับไม่ลาบไม่หน่อยเด้อผู้
อืม
ไม่ไถหน้า
ดูวันนี้ยังบ่มีคนมาโอ้ยชีวิต
แม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> ดูปานนี้ยังบ่มีคนหนักบ่แม่นบ่เอาเขาบ่
เขาบ่เอาเฮา
บ่เขาบ่เอาเข้า
เขาบ่เอาเฮาเฮางามเกินไปบ่เนาะ
แม่น ดูว่ามันเกินไปบ่ทุกคน
เขาว่าเฮามีแต่ผู้บ่าวมาจีบหลายที่จริงน่ะบ่มีแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อ้าโต
ก็คิดว่าน้องชมพู่กับน้องลีน่ามีผู้บ่าวทุกคน
ยังโสดเนาะ
แม่น
เออ
บ่มีเวลา
ก็พอแล้ว เห็นเขามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ว่า น้องชมพู่สวยน่ารัก น้องลีน่าแบบ ยัง น่ารักตะมุตะมิ
เดี๋ยวนี้จะเป็นรถหุ่นแล้วค่ะ
ไปลดหุ่น
อืมจะไปลด
น้ำหนักจักโลแล้วตอนนี้
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
สองโล
เอาลงเลยละไอ
ลงหลายมันห้ามลงแล้วอู้
อ๋อตกไก่สิสำเร็จแล้วทุกคนเลย
จะโดดน้ำได้เลย
ไปเบิ่งข่าวกันเนาะว่า
ไปโดดน้ำไปโดดน้ำที่ไปโดดน้ำเนาะ
ฮะ ฮะ เออ ไปลงไปเอาเป็ดไปกระโดดเลยแหละ
เดี๋ยวโดดอันนี้ได้ น้ำน้ำครบถูกดิ
โอ้น้องชมพู่คนดูแห้งเลยทุกคนผมป้าทุก เพิ่นได้บ่เนาะทุกคน น้องชมพู่เพิ่น